สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาตาม จะมาตามตัวเลขปู่สำนักสงฆ์นะคะ คุณแม่แม่ออกวัดนะคะ เนาะเพิ่นบอกแม่ออกวัดแล้วเนาะค่ะเนาะงวดต่องวดนะคะเนาะเราก็จะมาถามนำกันแม่เพิ่นก็ได้มาถึงที่บ้าน ของลาล่าแล้วนะคะเนาะเราก็จะไปสัมภาษณ์นำกันเลยนะคะเนาะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ ดอกคูณงามๆนะคะท่านผู้ชม ดอกคูณยังเกิดยามนี้นะคะท่านผู้ชมมีแค่นี้แหละเนาะเบิดต้น <laughs> ฮ่าๆเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังนำกันเลยว่าคุณยายได้โตใดเนาะค่ะเนาะ
มีศูมีห้ามีศูนย์อยู่ ในหน้าพระประธาน
บ่ บ่ เพิ่นก็เลยให้
เพิ่นละมักเอาแต่กินนั้นอันนี้เพิ่นลืม50เพิ่นเลยเอาแต่0770
โอ้เป็นตาเสียดายเนาะ ปาด
มานี้เลขกัน464เพิ่นน่ะมันไปออกข้างหน้าแม่นบ่มันออก 0 46
ครับ ครับมันออก 046ข้างหน้าแล้วก็750ข้างหลัง
046
เพิ่นได้ฮอด6ตัวเนาะ
ครับ
แม่นอยู่
แม่นครับผม เป็นตาเสียดายเนาะยายเนาะ ครับ
อืม
แล้ว
บานนี้เพิ่นได้อีก
เอาเพิ่นฝันต่องวดแล้วบ่ยาย
ต้องงวดแล้ว
เพิ่ นได้เว้าความฝันให้ฟังบ่ครับ
เพิ่นบ่เว้าแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นฝันแล้ว
เพิ่นบอกยายตั้งแต่มื้อใดครับ
อืม
เมื่อนี้แล้ว
มื้อนี้เลยบ่ โอ้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
เลขก็ออกหมู่บ้านน่ะเนาะ
เออเลยออกมื้อวานนี่ <laughs> ลืมข้าวเฮ็ดงานหลาย
เพิ่นซ้ำไปหาเพิ่นก็ได้เมื่อคืนนี่เนาะ
มื้อนี้วันที่17
ได้538บัดนี้มันจังว่ามันคือเข้ากันคักแท้
โอ้ได้
เพิ่นบ่ได้เล่าความฝันแม่นบ่ค่ะคุณยายแต่ว่าเพิ่นบอกตัวเลขมาเลยเนาะ
จ้ะ
เท่าใดตัวใดก็ 538
เพิ่นซื้อแล้ว 538
มีแค่นี้บ่จ๊ะ
มีเท่านั้น
อ๋อแล้วเพิ่นก็ตัดเลนหกประตูเอา58 38
อ๋อครับ
จ้ะ
538
53บัดนี้
อันนี้คือของปู่สำนักสงฆ์นะครับเนาะ
เพิ่นก็เล่นหกประตู
แค่นี้เนาะคุณยาย แต่ว่า บ่ได้นี่เนาะ
ครับ
บ่ได้เล่าความฝันสู่ฟัง
บ่ได้เรา
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเข้าไปหาปู่อยู่วัดพู้นละเนาะบัดถ้าเพิ่นเล่าความฝันสู่ฟังนะ
ฟัง
เพิ่นก็เล่าอยู่นะงวดว่างหันเพิ่นก็เล่า
บ่
สู่ฟังคือกัน
แล้วปกตินี่เพิ่นต้องบอกความฝันบ่แม่นครับคุณยาย
เว้านะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าบ่เว้าเพิ่นว่าฝันเอา แล้ว
อืม
ฝันเอาที่ครับ
จ้ะ แค่นี้เนาะ3538
538ชุดเดียวบ่ครับคุณยาย
สุดเดียว
โอ้ เพิ่นได้งวดต่องวดเลยบ่เนาะ
เพิ่นสิเป็นจั่งซี้สุเที่ยตัว
มา
ครับงวดนั้นก็ให้มา464ก่อนชุดหนึ่งนะครับเนาะเราจะมาให้70ไอ้07เนาะ ครับ70 07 17 71โอ้เป็นแต่เสียดายเนาะคุณยาย
อืม
ก็นะสิให้05เนาะคุณ
เอาอันเพิ่นมาใหม่บ่อันที่ว่าอยู่หน้าพระประธานนี่
แม่นอันที่ว่า 07
สุดท้ายว่าสุดท้ายเพิ่นเลยเอาแต่
บ่
0770บัดหาเพิ่นบ่เอา
โอ้ นกบ่ได้ไปถ่ายทำเนาะ
เพิ่นลืมค่ะ ลืมเข้าไปเลยโอ้ยว่าซั่น
อันงวดสุดท้ายน่ะที่ว่ามาใหม่
ศูนย์นี่ตัวบักใหญ่เพิ่นว่า
ครับ
มันออกแน่นอนล่ะ แต่มันลืมหานั่นน่ะหาเพิ่นว่าเพิ่นลืมเอา
อืม
ครับ
ค่ะนกได้ไปทายแต่นหกโตสุดท้าย
แปลว่าดวงบ่ทันได้ฮอด
แม่น
มันลัดก่อนเนาะ
ครับ ครับ
มันลืม
เป็นดวง มีครับป้ามีอยู่เดี๋ยวผมเตรียมให้ป้าเตรียมหารถครับ ครับป้าเตรียมหาเลยครับเดี๋ยวผมเตรียมเชือกให้ นะครับติดไปธุระก็เลยมาพอกับคุณยายเนาะพี่น้องก็มาสัมผัสคุณยายเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นให้มาแบบต่อหวดนะครับพี่น้อง
<laughs> จ้ะ
นี่ครับก็สัมผัสกับช่อง นกหน่อยน้ำโชคนะครับผม
ซีโอ้นักหน่อยน้ำโชค
<laughs> นกหน่อยกับดอลลาร์นะครับ
<laughs> หลง เนาะค่ะเนาะ
<laughs> นะครับสัมผัส
มาแบบรีบๆนะคะท่านผู้ชมเทิงมีงานนะคะเนาะ
ครับคร่าวๆก่อน ตอนนี้ก็มีงานนะครับขาวดำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
มีซ้ำนี่แม่นบ่คุณแม่บ่มีเพิ่มเติมแม่นบ่บ่แม่นบ่538ซ้ำเนี่ย
นี่ท่านนี่ละ ทำเนี่ย
ตัวเดียวโคโลเลยนะครับเนาะ
โคโลเลยสามโตตรงๆเลยแล้วอันเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไปคุณแม่
เดี๋ยวก็โลไปเลย
ว่าได้ซื้อบ่
เพิ่นยังมาอ่านซื้อแต่ว่าเลขใต้ดินเพิ่นซื้อแล้ว
อืมค่ะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องสิเว้าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้อง ลอล่าไปเฮ็ดธุระมื้อนี้มืดมือนะครับเกี่ยวกับคุณตาเนาะครับคุณตาเพิ่นได้เสียชีวิต
เสียชีวิต
นะครับรถที่
คน
เอาบรรทุกนะครับ
อันผู้วายชนมา
ครับบรรทุกคุณตามานะครับผมเลขท้ายนะครับ438นะครับพี่น้อง
มันเข้ากัน
เข้ากัน
นะครับ
แห้งนะ
บ่
มาเข้ากันกับหวยของปู่ตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์นะครับพี่น้องก็คือเพิ่นให้มาหา38นะพี่น้องนะนะครับอันนั้น438เนาะนะครับ
ของปู่สำนักสงฆ์หา38
แมน
อันที่อัน
อันนี้ 438
บรรทุกอัน บรรทุกคุณตามาที่เสียชีวิตมาน่ะ438
มันทุกตามาเนี่ย ครับ แมน
เอ้าก็เข้ากันตัวเนาะ
เข้ากันยังมาอยู่
38
ก็คือบ่เข้ากัน3ตัวแต่38น่ะเข้ากัน
ก็แต้มขึ้นแต้มลงเนาะคุณยาย
ครับ จากไหนก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องนะครับผม
จ้ะ
ก็ของแม่นอยู่น่ะเห็นบ่1เป็น0 0เป็น1 เห็นบ่หาก้อนคือกันแม่นบ่
ครับ ครับ
จ้ะ
60 มันออก61
อืม ครับ อ๋อ
เบิ่งนี่ล่ะมันปู่เพิ่นซื้อเพิ่นเห็นบ่เพิ่นลัด
ครับ
มันเลยเป็นหลายโตแม่นบ่
จ้ะ อืมแม่นอยู่
นั่นล่ะ
รอบก่อนนี่ก็ คุณลุงเพิ่นได้เสียชีวิตเนาะพี่น้องค่ะรถที่บรรทุกคุณลุงมานะครับจากโรงพยาบาลก็17นะครับก็ออกงวดนั้นนะครับกระโดนแล้วล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับ
ค่ะ
เพิ่นบรรทุกคุณตามานะครับกับเลขท้าย 438 นะครับจังไดก็มันมาตรงกับหวยของปู่สำนักสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะครับ 38จังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันมักบ่มักก็จังว่ากันอีกที่นึงนะครับผม
438 จ้ะ จ้ะ
นี่ครับ คือตัวเลขที่เอามาฝากพี่ฝากน้องของปู่สำนักสงฆ์ต่องวดนะครับพี่น้อง
งวดต่องวด
นะครับผม งวดต่องวดเนาะ
เลขออกเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น
มื้อนี้ปู่ก็ได้เลย
ปู่ก็ปล่อยเลยนะครับผมฝันต่องวดของปู่
แสดงว่าเพิ่น เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ฝันแล้วก็เพิ่นก็เสี่ยงซื้อเลย
แม่น
ของเพิ่นจะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสิมีเพิ่มเติมบ่ก็
จังรอติดตามอีกเทื่อนึงนะครับ
มาพิ แม่นถ้าติดตามอีกนะคะ
ครับใกล้ๆมือสิ ออกนะครับใกล้ๆมือที่เลขออก
คันได้มาอีกคุณแม่เพิ่นก็มาบอกโลด
แม่นครับ
เออจ้ะ
เดี๋ยวคุณยายเพิ่นก็มาบอกมาหาเลยนะครับผม
แม่น
หรือบ่ก็ซั่นอาจสิไป ถามปู่นะครับอยู่สำนักสงฆ์นะครับพี่น้อง ครับผม
แม่นเออจั่งซั้นล่ะเนาะ ค่ะสำหรับปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะเนาะ ก็สรุปก็คือได้538นะคะเนาะตัดเลน6ประตูเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ปู่ก็ให้แค่3ตัวตรงๆนี่แหละเนาะบ่มีหลายตัวนะคะ นอกจากจะใกล้จะฮอดมื้อจะมีตัวเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะสำหรับงวด1กันยายน64นะคะ เพราะว่าปู่ได้งวดต่องวดนะคะ เลขออกปุ๊บนะคะ มื้ออื่นเช้าปั๊บนี่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมเพิ่นจะฝากแม่วัดมาเลยนะคะ ค่ะ คันนั้นได้ปุ๊บแม่วัดเพิ่นก็จะมาบอกเฮาเลยเนาะค่ะเนาะมาบอกดอลลาร์บอก น้องนกนะคะ538นะคะท่านผู้ชมตัดเลนเอานะคะ6ประตูก็คือ53 58 38 35นะคะเนาะ จะมีบ่หลายตัวดอกนะคะ3คู่กลับเอานะคะ ทั้งบนและล่างนะคะสำหรับตัวเลขทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวด 1 กันยายน 2564 นะคะท่านผู้ชม นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแนเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปน้ำกันนะคะเนาะมันๆกันสุกคนนะคะ เนาะผู้ใดสนใจครีมก็สั่งเข้ามาเลยนะคะ เบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ แอดไลน์เข้ามาค่ะ 0637371166 ค่ะ ครีมกับ ลดริ้วรอยกับฝ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะเนาะ รายละเอียดเดี๋ยวทักถามเลยก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมนะคะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ